สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำค้อนหรืออุปกรณ์เหล็กที่เป็นสนิมกำจัดได้ง่ายๆด้วยวิธีนี้นะครับลุงตุ้ยก็จะใช้ น้ำกรดเติมแบตเตอรี่แบบนี้นะครับเราเทหาภาชนะที่เป็นพลาสติกหรือเป็นแก้วก็ได้นะครับ เอามาใส่น้ำกรดตรงนี้ให้ท่วมเลยนะครับนี่ใส่ลงไปเพียวๆเลยนะครับไม่ต้องผสมอย่างอื่นนะครับเราใส่น้ำกรดแช่เอาไว้ประมาณ 3-4 วันนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับเราก็ค่อยๆเติมลงไป นี่เราก็จะสามารถกำจัดสนิมได้ อย่างดีนะครับนี่เลยลุงตุ้ยก็ใช้วิธีนี้นะครับนี่คือค้อนที่เราจะนำเขากลับมานะครับมันเป็นสนิมไม่เหมาะกับการใช้งานนะครับไม่น่าใช้เลยแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไป ตั้งเอาไว้ทิ้งไว้สัก 3-4 วันนะครับเมื่อได้ตรงนั้นแล้วเราจะมาดูผลงานกันนะครับตรงนี้เมื่อเรา ค้นหาดูแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้มันก็จะติด ด้านล่างแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเทน้ำกรด ตรงนี้ออกทิ้งเลยนะครับตรงนี้เราจะต้องหาภาชนะที่ มีฝาปิดให้ปลอดภัยรอบคอบนะครับตรงนี้ นี่ลุงตุ้ยก็จะใช้โหลตัวนี้เก็บน้ำกรดที่เสียตรงนี้เอาไปทิ้งนะครับ อันนี้เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ปิดจมูกแล้วก็ สวมแว่นด้วยก็ได้นะครับเผื่อละอองของน้ำกรดมันจะกระเด็นเข้าตาเราได้นะครับแล้วเราจะนำอุปกรณ์ที่เราทำงานตรงนี้เอาไปล้างน้ำนะครับตรงนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยไปล้าง ที่ ก๊อกก่อนนะครับก็จะได้มาประมาณนี้น้ำที่จะนำไปทิ้งก็คือ2อันนี้นะครับส่วนค้อนตัวนี้ที่เราชำระออกมาแล้วนี่ล้างน้ำเป็นน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้สภาพประมาณแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็เอาน้ำตรงนี้เอาไปทิ้งในท่อน้ำทิ้งเลยนะครับตรงนี้ห้ามไปวางหรือเอาไปผสมอย่างอื่นนะครับนี่เมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วลุงตุ้ยก็เช็ดทำความสะอาดตรงนี้นะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ต่อมาเดี๋ยวเราจะทำการขัดนะครับลุงตุ้ยก็ใช้ เครื่องเจียตัวนี้ลุงตุ้ยเคยทำคลิปให้ FC ดูไปแล้วนะครับตรงนี้ เราก็เอามาใช้งานตัวนี้ได้นะครับตัวนี้เลยเราก็เปิด ตัวนี้ลุงตุ้ยจะใช้เป็นใบตัดเป็นใบตัดหรือใบขัดก่อนนะครับตรงนี้เราก็ทำการเปิดสวิตช์เลยนะครับ ตรงนี้ ก็จะทำการเจียไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ นี่ มันก็จะออกมาเป็น แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ ท่านผู้ชมก็ใส่แว่น กับหน้ากากนิดนึงนะครับ เผื่อว่า เศษเหล็กหรือเศษสนิมมันจะกระเด็นเข้าตาเราได้นะครับ ตรงนี้ นี่ลุงตุ้ยก็ทำการขัดไปจนทั่วใจเย็นๆนะครับ อันนี้ค่อยๆทำไป นี่ อุปกรณ์นี้ลุงตุ้ยก็ทำขึ้นมาใช้เองนะครับ จากคลิปที่ก่อนๆที่ผ่านมานะครับ นี่ก็เอามาใช้งานกับตัวนี้ได้ สบายเลยนะครับ ตรงนี้สะดวกสบายด้วยนะครับ นี่ค่อยๆเจียไปนะครับ เราตัวนี้มันปรับแรงได้นะครับ เราก็เพิ่มโวลต์ได้นะครับ นี่ก็แรงขึ้นแต่เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เรื่อง มันจะบาดมือเอานะครับ ตรงนี้ถ้ามีถุงมือใส่ก็จะ ปลอดภัยขึ้นมาด้วยนะครับแต่ว่าลุงตุ้ยมั่นใจว่า ไม่ประมาทก็ทำแบบนี้เลยนะครับ นี่ลุงตุ้ยเร่งไปที่13โวลต์เลยนะครับ มันก็แรงขึ้นนะครับ ตัวนี้ โอเคเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะ เราก็ทำการ ขัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอาให้บางที่สุดให้เหลือคราบสนิมน้อยที่สุดเลยนะครับ ตรงนี้ นี่เลยก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ ตามซอกหรือตามมุมที่มันเข้าไม่ได้ไอแผ่นตัวนี้เราก็สามารถนำเข้าไปได้นะครับ ส่วนเหลือเล็กๆน้อยๆที่มันเข้าไม่ถึงเดี๋ยวเราใช้หินเจียตัวเล็กๆของเรานะครับ สว่านจิ๋ว นี่ลุงตุ้ยก็จะขัดได้ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ เริ่มที่จะ คราบสนิมเก่าๆเริ่มออกแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่เลยก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือค้อนที่ เป็นหัวค้อนที่ทิ้งแล้วนะ อันนี้ลุงตุ้ยก็เอามาลองทำดูเผื่อจะใช้งานได้นะครับ นี่เราก็จะเปลี่ยน ตัวขัดนะครับ ตรงนี้นี่ลุงตุ้ยจะใช้เป็นใบ ใยเป็นใยนะครับ นี่เอามาขัดตัวนี้ก็จะ ทำให้ขาวขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้แต่ว่า ไม่ถึงกับขาวแบบ สะอาดนะครับ แต่ว่าคราบต่างๆที่มันเกาะอยู่มันก็จะหลุดออกไปนะครับ นี่เลย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสียงจะดังนิดนึงนะครับ นี่ ลุงตุ้ยก็ค่อยๆทำไปแบบนี้นะครับ เราก็จะมีค้อน ที่กลับมาใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องทิ้งเลยนะครับ อันนี้เป็น ของเก่านะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็ได้หัวค้อนตรงนี้มา อันนี้ถ้าเรา จะซื้อใหม่ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีเงินเพียงพอเราก็ไปซื้อมาใช้ แต่ว่าลุงตุ้ยจะพยายามนำเสนอของใช้ที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ อันนี้ ลุงตุ้ยมีค้อนตัวนี้อยู่แล้ว แล้วก็ เราก็เพียงแต่หาด้ามเป็นไม้หรือเป็นเหล็ก ตามอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ ลุงตุ้ยก็ได้ไม้ด้ามค้อนมา ซื้อตามร้าน DIY ก็ได้นะครับ มีขาย 20 บาทแบบนี้นะครับ นี่ เราก็ทำการเจีย ดูด้วยสายตาก็พอนะครับ ว่าตรงไหนมัน ยังสกปรกอยู่เราก็ขัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้เลยนี่ เริ่มขาวแล้วนะครับ ตัวนี้ การที่เราจะไม่ให้เขากลับมาเป็นสนิมอีก เราก็ต้อง มันมีอยู่ 2-3 แบบนะครับ ก็คืออาจจะต้องใช้น้ำยา เคลือบกันสนิมนะครับ ที่เวลาเขา เป็นเหล็กหรือเป็นอะไรเนี่ยเราก็จะเอามาทาใช่ไหมครับ แล้วมันจะไม่เป็นสนิม อันที่ส่วนที่สองก็คือเราจะพ่นสี ทับลงไปก็ดีนะครับ อันนี้ก็จะประหยัดไปด้วย แล้วก็สีเราก็มีอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าลุงตุ้ยจะใช้เป็นพ่นสีเอานะครับ สีที่เราจะใช้ก็เป็นสีเคลือบเงาก็จะดีนะครับ ตัวนี้ มันก็จะทำให้เรา ใช้งานได้นานเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ ค่อยๆขัดไป ตัวนี้ก็เป็นตัวเก็บ เศษเหล็กที่มันคมๆนะครับที่มันไม่เรียบเราก็จะเก็บ ด้วยตัวขัดตัวนี้นะครับ นี่เลย นี่ ส่วนซอกเล็กๆที่มันเข้าไม่ถึง ลุงตุ้ยก็ใช้ สว่านจิ๋วตัวเล็กแบบนี้นะครับ ใส่หัวกระดาษทรายแล้วก็ทำการเก็บ เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ นี่เราก็ทำความสะอาด ขั้นตอนต่อมา นี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ นี่เลยเราก็ขัดด้วยกระดาษทรายอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็จะขัดเก็บ ความเรียบ ตรงนี้นะครับ ค่อยๆขัดไปนะครับ ตรงนี้ต้องใจเย็นๆก็ขัดพอประมาณนะครับ ไม่ใช่ต้องขัดจนขาววับ มันก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องพ่นสีประเด็นก็คือเราจะขจัดคราบสนิมทั้งหมด ที่มันเกาะอยู่นะครับ ให้มันออกมากที่สุดนะครับ ตรงนี้ นี่เลยก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ เมื่อเราทำการขัดตรงนี้ เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ นี่ลุงตุ้ยก็ใช้กระดาษทราย กระดาษทรายน้ำนะครับ ตรงนี้ รู้สึกก็จะใช้เป็นเบอร์200ก็ได้นะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เอาหยาบนิดๆแบบนี้นะครับ เมื่อขัดตรงนี้เสร็จเรียบร้อย พอประมาณเราเห็นว่า เหมาะกับ ชิ้นงานของเราแล้วพอประมาณนะครับ ตรงนี้ เราก็จะนำมาพ่นสี แต่ก่อนที่เราจะพ่นสี เราจะต้องไปล้าง คราบ ฝุ่นหรือเศษโลหะต่างๆที่มันติดอยู่นะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็ไปล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตากแดดด้วยนะครับ ตากแดดให้แห้ง ก่อนที่เราจะพ่นสีนะครับ เราต้องให้เขาแห้งสนิทเลยแบบนี้นะครับ ลุงตุ้ยจะใช้เป็น สีเคลือบเงาสีดำแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะใช้สีอะไรก็ได้นะครับ ที่ตามที่เรามีก็ได้นะครับ เพราะว่าเราทำใช้งานเองนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะพ่นสีตรงนี้นะครับ ลุงตุ้ยก็ตากแดดเรียบร้อยล้างชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ต่อมานี่ลุงตุ้ยก็ได้ ด้ามค้อนตัวนี้จาก DIY 20 บาทนะครับ ตัวนี้ เอามาใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ แต่ว่า เราจะต้องทำการ เช็ดทำความสะอาดเอาให้แน่นอนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะพ่นสีแบบนี้นะครับ ที่ลุงตุ้ยบอกเอาไปล้างก่อนนะครับ เมื่อแห้งแล้วเรามั่นใจว่าแห้งสนิทแล้วตากแดด ทั่วแล้วเราก็เอามาพ่นสีแบบนี้นะครับ อันนี้ ลุงตุ้ยก็ต้องใช้ ถุงพลาสติกมาหุ้มพื้นผิวก่อนนะครับ เผื่อว่า มันจะไปเลอะส่วนชิ้นงานที่ลุงตุ้ยจะทำงานครั้งต่อไปนะครับ ลุงตุ้ยก็เอาถุง ใหญ่ๆแบบนี้มาลองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเอาไปตากแดดด้านข้างหน้านะครับ แล้วก็พ่นเก็บชิ้นส่วนตรงที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ลุงตุ้ยทำให้เห็นก่อนว่าพ่นได้ประมาณอย่างนี้เลยนะครับ นี่ส่วนด้านล่างเราไม่ต้องพ่นก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้งาน นี่ต่อมาเราจะใส่ ด้ามตัวนี้เข้าไปนะครับ เราต้องกะให้ดีนะครับว่าเราจะเอาความ ยาวของด้ามเนี่ยประมาณแค่ไหน ถ้าเราจับแล้วเหมาะมือของเราที่จะทำงานเราก็เอาตามนั้นนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็กะว่าประมาณเท่านี้พอนะครับ ส่วนที่มันโผล่ขึ้นไปด้านหน้า ข้างบนตรงนู้นนะ เราก็ตัด เอาเลื่อยตัด ส่วนเกินตรงนี้ออกนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีช่องว่างใช่ไหมครับ ที่อยู่รอบๆตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ หยอด กาวหรือ epoxy แต่ลุงตุ้ยจะใช้เป็น epoxy นะครับ เพราะว่า epoxy เนี่ย มันจะ แน่นและแข็งแรงนะครับ หรือว่าวิธีอื่นถ้าเกิด ท่านผู้ชมมีวิธีอื่นก็คืออย่างที่ลุงตุ้ยเคยเห็นทำก็คือเขาจะใช้เป็นตะปูตอกเข้าไปที่หัวเนื้อไม้ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเนี้ย มันก็จะดีกว่านะครับ ตัวนี้มันจะไปแน่นที่ขอบๆเลยนะครับ รูที่มันลงไปน้ำยามันลงไปมันก็จะไปเกาะให้แน่นแข็งแรงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องพันด้านล่างตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ กาวหรือ อีฟ็อกซี่อันนี้ลุงตุ้ยใช้อีฟ็อกซี่ตัวนี้ ยัดเข้าไปก่อนเลยนะครับใส่เข้าไปเยอะๆ ให้สุดเลยนะครับใส่เข้าไปแต่ตรงนี้เราต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ เซตตัวแล้วมันจะทำงานยากนะครับตรงนี้เราก็ต้องรีบทำนิดนึงนะครับตรงนี้ มันเริ่มจะเซตตัวแล้วนะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็พยายามใส่เข้าไปให้เยอะที่สุดเลยนะครับตรงนี้นี่ อันตรงนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับตรงนี้อันนี้เราไม่ได้ตายตัวนะครับแต่ว่าลุงตุ้ยใช้วิธีนี้นะ นี่ มันจะแข็งแรงมากเลยนะครับตรงนี้ นี่ใส่เข้าไป ยัดเข้าไปเลยนะครับ กดแน่นๆเข้าไปเรื่อยๆตรงนี้ต้องพยายามเน้นๆหน่อยนะครับก็คือ ให้น้ำยามันลงไปให้ ได้มากที่สุดเลยนะครับตรงนี้ เมื่อได้ตรงนี้เต็มแล้ว นี่เรามันก็จะเซ็ตตัวพอดีเลยนะครับลุงตุ้ยก็จะพอกลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ใส่เข้าไป แล้วเราก็ต้องปาดให้เรียบนะครับตรงนี้ นี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือ น่าจะ ครบเซตแล้วนะครับตรงนี้ เริ่มจะ แข็งตัวแล้วนะครับ นี่เมื่อได้แบบนี้แล้ว นี่เห็นไหมครับ เราก็เก็บ ส่วนเกินนะครับตรงไหนมันเยอะเราก็เอาออกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาเซตตัวสัก ประมาณ10 นาทีก็ได้นะครับตรงนี้ ดูว่าเขาเซตตัวก็เอามาทำขั้นต่อไปเลยนะครับนี่ลุงตุ้ยก็จะปล่อย เอาไว้ให้เขาแข็งตัวก่อนนะครับอันนี้เราก็เก็บคราบกาวตรงนี้ออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเมื่อเซตตัวแล้วแข็งตัวแบบนี้แล้วนะอันนี้คือลุงตุ้ยปล่อยไว้ประมาณ5 นาทีนะครับเราก็ทำการ ตอนนี้มันยังปาดใช้คัตเตอร์ คมๆนี่ปาดส่วนที่เป็นนูนๆออกนะครับเอาให้พื้นเขาเรียบ แบบนี้นะครับ มันยังทำได้อยู่นะครับตอนนี้เราก็ขัดเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้กระดาษทราย ขัดให้เรียบอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะ ทำการพ่นสีอย่าเพิ่งไปตอกนะครับเราต้องให้เขา เซตตัวให้แน่นอนเลยนะครับเราถึงจะไปเทสงานนะครับนี่ลุงตุ้ยก็เก็บ พ่นสีทับลงไปแบบนี้นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เป็นอันเสร็จนะครับอันนี้เราก็เก็บชิ้นส่วนตรงไหนที่ยังไม่สวยงามเราก็พ่นทับเข้าไปอีกก็ได้นะครับอันนี้ก็คือมันจะไม่เป็นสนิมแล้วนะครับเพราะว่าเราเอาสีดำพ่นเอาไว้แบบนี้นะเราก็มีค้อน ที่ไม่ต้องไปหาซื้อในราคา ที่ มี 200-300 นะครับ อย่างน้อย ก็เป็นหลักร้อยนะครับ อันนี้คือเราใช้ของที่ ทิ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยตอกตรงนี้ให้ดูนิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นโต๊ะทำงานมันเดี๋ยวมันไปสะเทือน เดี๋ยวลุงตุ้ยไปตอกที่พื้นก่อนนะครับ นี่ขอขยับมาเป็นตรงนี้นะครับ นี่เมื่อเราทำการจะใช้งานใช่ไหมครับ เราก็ตะปูวางแล้วก็ตอกเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เลย แต่ว่าตัวนี้ตะปูมันยาวไปหน่อยนึงนะครับ เราต้องเอาไม้มาลองแบบนี้นะ แล้วเราก็ตีลงไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ แบบนี้เราก็มีค้อน ที่ไม่มีค่าที่เขาทิ้งแล้วนะครับ ลุงตุ้ยก็ไปได้มาอย่างไงไม่รู้นะครับ มันอยู่ใน ชุดที่ทำงานของลุงตุ้ยเห็นก็เลยเอามาทำคลิปให้ ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์ เผื่อเจอสถานการณ์แบบนี้หรือเจอ ค้อนอุปกรณ์ที่เป็นสนิมแบบนี้ก็มาใช้วิธีที่ลุงตุ้ยบอกแบบนี้นะครับ นี่เราก็มีค้อนมาใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับ นี่ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นที่อุปกรณ์ที่เราเอาไปใช้งานได้จริงๆเลยนะครับ นี่ พับออกมาก็จะประมาณอย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จใช้งานได้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ดีกว่าเอาไปทิ้งนะ เราก็มีค้อนใช้งาน คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับ ทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ